สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้เอางานตัวสุริยันกระบอกตรงนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าดู ตัวนี้พ่อค้าตัวนี้ทดสอบอยู่ L32 นะครับ ปกติใส่ L32 อยู่แล้ว นะครับ ตัวรุ่นสุริยันผ้า 15 ออนสี Midnight นะครับ ตัวงานผ้าเป็นงานผ้าดิบนะครับ สีเข้มๆปักโลโก้ทาง ตัวเป็นรูปพระอาทิตย์ครับ เป็นงานปักด้ายส้ม ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวฟอกฝาดครับ เป็นงานปั๊มจมป้ายหนาประมาณ 2-3 มิล สอดเข็มขัดด้านหลังได้นะครับ เนี่ยครับ ตัวที่ใส่ตัวนี้เป็นงานกระบอกตรง L32 นะ ตัวนี้กระบอกตรง L32 นะครับ ป้ายขาอยู่ L32 ตัวนี้ปลายขา 8 นิ้ว นะครับ ขาก็ไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่ามันจะมี ความรู้สึกว่าใส่สบายปกติส่วนตัวใส่แต่กระบอกเล็ก นะครับ ตัวนี้เอากระบอกตรงมารีวิวให้ดู นะครับ ส่วนตัวผมใส่กระบอกเล็กเป็นหลักอยู่แล้วชิน ตัวนี้จะใส่สบายขึ้นครับ เพราะว่า ทรงจะใหญ่ขึ้นมานิดนึง ต่างจากกระบอกตรงประมาณไม่เกินนิ้ว ให้ต่างจากกระบอกเล็กครับ ห่างกันไม่เกิน1นิ้วครับ นะครับ ให้ดู สวยๆ แบบนี้ สี Midnight เข้มๆนะ 15 ออน ตัวนี้เป็นงานริมแดงครับ เป็นงานริมแดงพับขาโชว์ริม นะครับ ตามภาพ ผ้าตัวนี้ก็ 15 ออนถือว่าใส่กำลังโอเคนะครับ ไม่หนาไม่บางเกินนะครับ ไม่หนาไม่บางเกิน ตัวงานครับ เดี๋ยวให้ดูด้านใน นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นงานเย็บอยู่ด้านในแบบนี้ นี่ครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสครับ detail ด้านในนะครับ กระเป๋าผ้าแคนวาสสกรีนแบรนด์ 74 Denim งานโพ้งครับ งานเย็บ สวยๆนะ ถ่ายจากสินค้าจริง เม็กหมุดเป็นงานทองเหลืองทองแดงครับ ดูได้เลยรายละเอียดตามภาพ ขอบเอวเป็นงานปักด้ายส้ม ขอบเอวเป็นงานปักด้ายส้มนะครับ ตัวที่ใส่ตัวนี้เป็นงานกระบอกตรง งานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ ผลิตเอว28ถึง42ครับ 15 ออนปั่นเฟดได้สบายๆนะครับ ตัวนี้เย็บลูกโซ่ครับสวยๆเลย ราคาเริ่มต้นอยู่ 750 มีไซส์ 28ถึง42 นะครับ สนใจ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ